อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนสามทับหนึ่งนะคะมาพบกับคลิปต่อไปนะสำหรับข้อหกถึงข้อสิบนะคะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัดนะ อ่ะในส่วนของข้อหกนะคะข้อหกก็คือถ้าเราอ่านเนี่ยมันก็คือครูบอกแล้วนะการอ่านคืออ่านจากตัวแปรมาก่อนก็คือ x มากกว่าหรือเท่ากับลบหนึ่งแต่น้อยกว่าสามนะคะนักเรียนก็มาเขียนคำตอบของสมการเหมือนเดิมเลยเนาะสเกลที่เราใช้เนี่ยค่าเป็นลบหนึ่งกับสามเนี่ยดังนั้นเราสามารถกำหนดสเกลทีละหนึ่งได้นะคะอ่ะ ก็นักเรียนก็กำหนดค่าเลยนะคะ จากนั้นนักเรียนก็ มา วงกลมนะคะซึ่งตอนนี้เราดูสนใจคือเลขลบหนึ่งกับสามถูกไหมดังนั้นลบหนึ่งอยู่ตรงนี้อ่ะเราเป็นวงเปิดเปิดไว้ก่อนนะเราจะมาดูว่าทึบหรือโปร่งอ่ะ จากนั้นดูซินะคะหน้า ด้านหน้านะคะเครื่องหมายคือ x มากกว่าหรือเท่ากับลบหนึ่งแสดงว่าตรงบริเวณลบหนึ่งก็จะเป็นวงทึบนั่นเองนะคะส่วนฝั่งด้านหลังก็คือจะเป็น x อ่าน้อยกว่าสามนะคะเครื่องหมายน้อยกว่าก็แสดงว่าเป็นวงโปร่งนั่นเองจากนั้นพอได้แล้วนักเรียนก็ลากเส้นตรงนะคะมาหากันได้เลยเชื่อมจุด คล้ายๆกับข้อที่ห้านะลูกก็คือว่าคำตอบนะคะข้อนี้ของอสมการเนี่ยมันเป็นช่วงดังนั้นลักษณะ คำตอบเส้นจำนวนของเราเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นหัวลูกศรและมันก็จะเป็นช่วงแค่ลากสองเส้นนี้เชื่อมเข้าหากันนะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดข้อที่เจ็ดอ่ะเป็นเครื่องหมาย อ่ะสมการตัวนี้บ้างนะคะคือ x ไม่เท่ากับลบสาม อ่ะ x ไม่เท่ากับลบสามเป็นยังไงมาดูกันเนาะก่อนอื่นกำหนดสเกลก่อนนะลูก ก็เอาเท่าเดิมได้เนาะเพราะว่าค่าของมันอยู่ใกล้เคียงกันนะคะ อ่ะดังนั้น เราดูโจทย์ข้อนี้นะคะจะไม่ไม่จะไม่ได้คล้ายกับทุกข้อนะลักษณะของเส้นจำนวนมาดูนะถ้ากรณีเครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะลบสามอ่ะลบสามอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้อ่ะเราวงไว้ก่อน ถ้าเป็นกรณีของเครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะนักเรียนฟังครูเนาะก็คือไม่เท่ากับสามไม่เท่ากับลบสามก็คือเราจะไม่สนใจลบสามนั่นหมายถึงว่าจุดลบสามเนี่ยเราไม่เอาแน่ๆการที่ไม่เอาเราจะใช้จุดโปร่งถูกไหมคะเราจะไม่เอาคำตอบตรงจุดนี้เป็นจุดดังนั้นคำตอบจะเป็นจุดโปร่งจากนั้นนักเรียนก็ลากเส้นนะคะลากเส้นออกจากจุดโดยที่ถ้าเป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับดูนะนักเรียนจะลากไปทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา เพราะอะไรเพราะคำตอบของอสมการของเรามันเป็น จำนวนจริงทุกตัวบนเส้นจำนวนยกเว้นกรณีที่ x เท่ากับสามเท่ากับลบสามนั่นเอง ก็คือเอาทั้งหมดยกเว้นลบสามนั่นเองนะคะดังนั้นคำตอบของเราจะเป็นลักษณะของเส้นจำนวนคือเป็นวงกลมเปิดที่จุดที่ไม่ต้องการนะคะจุดที่ไม่เท่ากับแล้วก็ลากเส้นตรงออกทั้งสองฝั่งแล้วก็เป็นหัวลูกศรเติมทั้งสองฝั่งเลยนะคะลักษณะของ x ไม่เท่ากับลบสามคำตอบของอสมการเป็นดังนี้ ต่อไปมาดูข้อแปดนะคะ ข้อแปดอ่ะข้อแปดค่าของมันคือ อันนี้อ่านว่าอะไร บางคนบอกว่าครูสิบน้อยกว่าหรือเท่ากับ x อ่านแบบนี้ได้ไหมก็ได้ถูกต้องนะคะ หรือบางคนบอกว่าครูหนูถนัดอ่านจากตัวแปรมาก่อน ที่ครูสอนว่าอ้าปากใส่ใครอ้าปากใส่ใครคนนั้นมาก ดังนั้นถ้าอ่านจากตัว x มาก่อนมันจะอ่านว่า x มากกว่าหรือเท่ากับสิบนะคะอ่าเดี๋ยวครูเขียนคำอ่านให้หน่อยเนาะแต่ถ้าอ่านจากตัวเลขด้านหน้ามาก่อนได้ไง มันจะอ่านว่าอะไรสิบน้อยกว่า หรือเท่ากับ x จริงๆสองตัวนี้ความหมายเดียวกันเลยนะลูก แต่อ่านไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง แต่หลักที่ครูอยากให้นักเรียนจำเลยนะ ครูขอให้ย้ำว่าอ่านจากตัวแปรมาก่อนแล้วกัน มันจะทำให้นักเรียนเข้าใจมากกว่า ถ้านักเรียนอ่านจากอ่านจากตัวเลขมาก่อนเนี่ย เวลามาวาดเส้นจำนวนเนี่ย นักเรียนจะงงนะคะ ดังนั้นทั้งสองตัวนี้ครูบอกแล้วเนาะ อ่านแบบไหนก็ได้ให้เหมือนกัน แต่ครูขอให้จำที่กรณีเป็นตัวแปรมาก่อน ดังนั้นจะอ่านว่า x มากกว่าหรือเท่ากับสิบนะคะ เราก็มาวาดเส้นจำนวนกันเลย ซึ่งครูมองแล้วไอ้ข้อนี้ข้อแปดเนี่ย สเกลมันถ้าเป็นหนึ่งเนี่ย มันจะค่อนข้างเยอะ ดังนั้นครูขอกำหนดสเกลเป็นสิบได้เลยนะคะ ครูบอกแล้วนะว่าการกำหนดสเกลเนี่ยไม่ไม่ได้ fix เนาะ หมายถึงว่านักเรียนสามารถกำหนดค่าของมัน อาจจะเริ่มจากสิบหรืออาจจะเริ่มจากร้อยก็ได้ แต่เงื่อนไขคือขอให้ระยะห่างระหว่างสเกลของมันเท่ากัน อย่างเช่นตัวนี้เห็นไหมครูกำหนดสิบไปยี่สิบ อันต่อไปมันก็ต้องเป็นสามสิบถูกไหม คือระยะสเกลเนี่ยระยะห่างของมันเท่ากันแค่นั้นเอง จากนั้นอ่ะมาดูข้อแปดนะ ข้อแปดเราโฟกัสที่สิบถูกไหม ดังนั้นสิบอยู่ตรงนี้อ่ะเราวงก่อน วงเปิดหรือปิดเรามาดูเครื่องหมายของเรานะคะ ไม่ว่ามันจะอ่านว่าตั้งหน้าไปหลังหรือหลังไปหน้าเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่ามันเป็นหรือเท่ากับแสดงว่ามันก็ต้องเป็นวงทึบแน่นอนอยู่แล้ว ดังนั้นนะคะครูบอกว่าอ่านว่า x มากกว่าหรือเท่ากับสิบ ดังนั้นค่าที่มากกว่าสิบเนี่ยมันก็จะต้องไปทางขวามือถูกไหม ดังนั้นนักเรียนก็ลากเส้นเลยทางขวามือ แล้วก็เติมหัวลูกศรให้มันด้วย เพราะว่ามันก็มีมากมายเลยที่ค่าของมันมากกว่า หรือเท่ากับสิบอ่ะเห็นไหมคะ ข้อแปดเนี่ยพอนักเรียนถ้าอ่านจากตัวแปรก่อนนักเรียนจะหาค่าแบบไม่เกิดปัญหา แต่ถ้าเป็นกรณีที่นักเรียนบอกว่าครูหนูอ่านจากสิบ สิบน้อยกว่าหรือเท่ากับ x เนี่ยนักเรียนจะเริ่มมีปัญหาในการวาดกราฟแล้วเอ๊ะสิบน้อยกว่าหรือเท่ากับ x เครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับมันจะไปทางซ้ายหรือเปล่านะ มันจะเกิดปัญหาตัวนี้ด้วยดังนั้นนะคะครูแนะนำให้นักเรียนอ่านจากตัวแปรมาก่อน หรือบางคนการลืมหลักการนักเรียนสามารถเขียนสลับไปได้เลยนะคะ ก็คือจะได้ว่า x มากกว่าหรือเท่ากับสิบนั่นเองแค่สลับที่ระหว่างตัวเลขกับตัวแปรแค่นั้นเองนะคะ นักเรียนก็จะง่ายขึ้นนะคะโอเค ต่อไปข้อเก้านะคะ ข้อเก้า ข้อเก้าก็สเกลทีละสิบเหมือนกันเนาะก็กำหนดสเกลก่อนเลยศูนย์ลบสิบลบยี่สิบ อ่ะ ฝั่งนี้ สิบ ยี่สิบ สามสิบ อ่ะ ตอนนี้นะคะ สเกลของเราสนใจเลขลบสิบกับสามสิบ อ่ะ ดังนั้นดูก่อนเลย ก็วงกลมไว้ก่อน เปิดหรือปิดมาดูนะคะ เครื่องหมายของเรา บังเอิญสองฝั่งเนี้ยมันเป็นเครื่องหมายหรือเท่ากับได้หมดเลยทั้งสองอันถูกไหม ดังนั้นก็ต้องเป็นวงทึบนะคะ นักเรียนก็วงดำไป วงทึบ จากนั้นนะคะ ถ้ามีลักษณะของระหว่างจำนวนแบบนี้ นักเรียนก็ลากเส้นเชื่อมเข้าหากันเป็นเส้นตรง ปึ๊บ ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นทึบทั้งคู่ โอเคนะคะ ต่อไปข้อที่สิบ ข้อที่สิบนะคะ คล้ายๆกับข้อแปดเลยไหมข้อสิบ บางคนบอกครู หนู หนูอ่านจากตัวแปร อ่า อ่านจากตัวแปรมาก่อนมาจากว่า x น้อยกว่าสอง อ่านจากตัวเลขมาก่อน จากหน้าไปหลังมันจะกลายเป็นสองมากกว่า x ดังนั้นครูบอกแล้วยึดจากการอ่านตัวแปรมาก่อนนะคะ นักเรียนจะได้ไม่สับสนตอนวาดกราฟ ดังนั้นมันจะอ่านว่าอะไรคะ ก็คืออ่านว่า x น้อย กว่าสอง ถูกไหม หรือครูบอกแล้วว่านักเรียนก็สามารถสลับ สลับที่กัน แต่การสลับที่นักเรียนต้องดูด้วยนะคะ อย่างข้อนี้เนี่ย นักเรียนสลับที่กันเห็นไหม มันอ้าปากใส่ x เวลาสลับมา ex ก็ต้องโดนอ้าปากใส่ ในขณะเดียวกัน ถ้าสองตัวนี้นะคะ ข้อสิบ อ้าปากใส่เลขสอง แสดงว่าพอนักเรียนเขียนสลับใหม่ มันจะได้เป็นอะไร x ก็ต้องถูกอ้าปากใส่สองเหมือนเดิม เวลาสลับนะคะ นักเรียนจะต้องอ้าปากใส่ให้ยึดหลักเนาะ เพราะบางคนจะสับสนครูมากกว่าน้อยกว่าไม่เข้าใจนะคะ ดังนั้นใช้หลักนี้ถ้ากรณีที่นักเรียนจะเขียนสลับให้มันชัดเจนนะคะ แต่ถ้าครูบอกแล้วถ้ายึดอ่านจากตัวแปร อ้าปากใส่ใครคนนั้นมาก ดังนั้นจะอ่านว่า x น้อยกว่าสองนั่นเองนะคะ เราก็มาวาดเส้นจำนวนโดยข้อนี้เป็นสองใช่ไหม เราก็กะสเกลประมาณหนึ่งพอเนาะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ อ่ะ หนึ่ง เราก็โฟกัสตัว อ่ะ สอง นะคะ เราโฟกัสเลขสอง เลขสองอยู่ตรงนี้ ดังนั้นเราเป็นวงกลมไว้ก่อน เปิดหรือปิด ยังไม่ดู ไปดูที่เครื่องหมาย เครื่องหมายเป็นเครื่องหมายแบบนี้ก็แสดงว่าเปิดแน่นอน จากนั้นเราจะลากเส้นนะคะ ไปทางไหน อ่านว่า x น้อยกว่าสอง ดังนั้นน้อยกว่าสอง มันก็ต้องไปทางซ้ายมือถูกไหมคะ ดังนั้นนักเรียนก็ลากเส้นตรงไปเลย ปึ๊บ ก็เป็นคำตอบของอาสมการข้อสิบนะคะ โอเค จบแล้วนะคะ ถ้าครูเฉลยแบบฝึกหัดปล่อยคลิปนี้แล้วนักเรียนยังสับสนสามารถทักมาสอบถามคุณครูได้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้การเฉลยคลิป แบบฝึกหัดนะคะ แค่นี้ค่ะ บ๊ายบายเด็กๆ